โตคัก ลินโตคักว่าเจ้าของดังว่าเจ้าของรอ หัวขาดน้องวินหัวขาด <laughs> นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าคนไข้ดูแม่เบิ่งหน้าคนไข้ดูเป็นจังไดเออนี่ติคนไข้อ่ะนี่ติเขาเอิ้นว่าคนไข้นะพี่น้อง นี่เจ้าคนไข้อ่ะ ไข้บ่ หายหรือยัง
ไม่
อืมหัวยังห่อนๆอยู่พี่น้องค่ะสงสัยติดไข่จากแม่เอาสวัสดีครับก่อนมาพร้อมกันเร็ว หนึ่งสองสามสวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สุดดี And say hi to all my friends from around from around the world from around the world around the world คนเขียวโอ้ยเอียงก็ โอ้ยไปโลดไปก็ไปทั้งไหนโลดไปก็ไปโลดเล่นเกมเล่นเอ่ยกูจึงสิได้กินข้าวแซ่บ <laughs> He want to go play game พี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะตำบักฮุงต้มปลานิลต้มส้มปลานิล ต้มแบบอัน ทีมงานหงทองพาเวิร์นแหม <laughs> รู้จักบ่ทีมงานหงทองพาเวิร์นแหมสาวหงทองพาเวิร์น <laughs> สายลมแล้วก็จอยพระต้องสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินน่ะนะ <laughs> ต้มเป็นแบบ
บ่ครบงาน
กับแก้ม
บ่ครบวง
ต้มเป็นแบบกับแก้มค่ะอืม ส้มตำ and fish sour soup อืม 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 ไม่ต้องใช้ผักค่ะ หงุดหงิด เอาปลานิลเป็นผักเอ้า ต่อขึ้นมาเพิ่นมาห้างแล้ว มันจะไหน
มากมันบินมาก
หืม
บินมาทางไหน
มาก
มันมาจากไหนวะ เออ
แต่อยู่มันอยู่สวนนา
อืมอ่ะมันก็ว่าเพิ่นมาห้างแล้ว
เอาออกแล้วอยู่สวนนาน่ะเพิ่นมาทางมันแล้วมั้ง
อืมต่อ อืม อย่ามาตอดฉันนะเธออืม
กินปลา
อืม อืม อืม
มันได้ปลามันก็ไป
อืม มันไปกินปลาจะพอ ไง มันในป่ามันก็ไปแห้งได้คน เราคนจะอิ่ม <laughs> พี่น้องคะเขาจะบอก เฮียนผู้ใดมีตอเด้อเอาออก อีหลี มันกวนบ้านอื่น <laughs> คอยบ่รู้ล่ะเรื่องอันโบราณโบราณเพิ่นถือว่างไดแต่คอยรู้ว่ามันกวนบ้านอื่น ม้างโลดมันบ่แม่นหม่องอยู่ของ ของมันค่ะ มันเป็นที่อยู่ของคนอืมป๊าป๊า
ไปไปแล้วพ่อ
ฟาดมันมันจะโหดอืม อืมป๊าป๊าไปฟาดมันมันจะอาละวาดหนูไหม เออเธอ ฉันทำสมาธิก่อน
โอ้นั่นถือแล้วนั่น
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วยายจอยเร็ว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 เหยียบเหยียบเหยียบ บึ้มเลยตกแล้วเหยียบเหยียบเหยียบโอ้ยจะมันเร็วคัก <laughs> คันแม่นลุกขึ้นมาตอดตอดกูตายแล้วป่ะ <laughs> แย่ก็ได้เร็วเร็ว อืม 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 มึงอย่าเก่ง กับพ่อก็เธอ <laughs> กับพ่อเยี่ยม ขาห่างๆกับ ตีต่อตายได้นะคะ อืม อ๋อพี่น้อง โล่งคอดีมาก แช่ให้แน่สาวเบิ้งแล้วก็แช่แน่เยี่ยม อืม จนจ่ายกระเทยเถ่าแน่ แช่ให้กัน เบิ้งกันแย่งกันพ่อเอาชุงมาไหม ไม่ใช่กลางไว้ไปให้ ไปให้อัน บริวาร ใส่กลางไว้ให้ ลูกน้อง ลูกน้องอยู่หน้าค่ะ มีลูกน้องหลายโตค่ะ เจ็ดแปดเก้าสิบโต เพราะฉะนั้นเขาต้องนึกถึงนาง อืม อืม ท้องมัน เมนูนี้กรุณาระวังมดดำค่ะ เพราะมดดำมันจะอยู่ตามยอดมะขามนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าค่อย ย่ำไปแล้วหลายตัว <laughs> ค่อยก็เลยบอก <laughs> อย่างรู้ อย่าใส่อารมณ์ขนาดนั้นไม่เอาเบิงเบิง เบิง น้องวิน แม่จะบอกแม่จ้อยเก็บเลย เล่นโดนปะเนี่ย ไม่เอาเขาจะเล่นจ้ะ อยากเล่น ก็ห้ามอารมณ์ร้อน เข้าใจไหม แม่บอกว่าเล่นเกมอื่น ที่ไม่ใช่เกมยิงกันน่ะ
อยากเล่น
อยากเล่น ถ้าอยากเล่นก็ ไม่ต้องมาเป็นลูกแม่ จบ ลูกแม่ต้องไม่ยิงคน ลูกแม่ต้องหูจากความลูกแม่ต้องเป็นคนดี ฟังผัก บอกง่ายๆ โอ้ย ตอนปากกับแลนลีปานนังอินเดีย ครับ มา อืมเยี่ยมเนี่ยลูกแม่ของจริง อืม ต้องเล่นเกมวาดรูปเกมอะไรอย่างเงี้ย เออ บางคนเยอะกว่าจะบอก ยันลูกเป็นกระเทย คุณ ครับ ให้ลูกเล่นอ่ะ เกมยิ่งกันเกม รถแข่งเกมอย่างที่ใส่ความรุนแรงนะคะบัดนี้ปุ๊บเขาจะจำฝังใจ ไงขึ้นมาแบบใส่ความรุนแรงแบบที่เนี่ยแล้วก็ห้ามไปอยู่แล้วก็แบบเออมันเป็นอย่างนี้เหรอวัยรุ่นอันนี้มันเป็นน้ำจังจังสี่ล่ะมันเป็นน้ำเปิงมันเป็นน้ำวัยรุ่นมันเป็นน้ำยุคสมัยมันเป็น คนเขาบอกกันเตือนกันนะก็บ่ฟัง อืม ไงขึ้นมาก็เอาบ่อยู่ อยากหัว ผู้มันจะเป็นมันก็เป็นดอกผู้มันบ่เป็นมันก็บ่เป็น พี่น้องเอ๋ย เจ้าคนนี้ เด็กหน่อยนะคือวัยเรียนรู้เขาจำ ดูด้วยนะครับผู้ใหญ่ มีประโยชน์โทรศัพท์นะมีประโยชน์ ลูกอยู่ดีครับแต่ว่าดูในตัวเกมอะ ในตัวเกมกับสิ่งที่เขาเล่นมันมีประโยชน์ไหม ปลา อืม ท้องปลา ปัง ปังแห้ง อืม อ่ะ อืม นักสืบ เอ้า อะไรครับลูกเอาอีกเหรอแอบเล่นเกมยิงกันอีกเหรอ เปล่าเล่นเกมอะไร อ๋อ แมวเหมียว โอเค แมวเหมียววิ่งโอเค วิ่งเพื่อสุขภาพ ได้อยู่วิ่งเพื่อสุขภาพได้อยู่ ครับ มีประโยชน์มีประโยชน์ฝึกสมาธิ อ่า อืม อืม รถอีแตนจ้ะ <laughs> ยันเขาบอกว่าแถวนี้มีเกษตรกรนะคะ ว่าเพิ่งลงทะเบียนเกษตรไป อืม ไม่อยากจะพากเลย อืม ปลานิลมันๆไหม อืม แต่มันคงเข้มๆไหม <laughs> จับเบอร์ มาค่ะ อืม หมดดำเอาอีกจะโตก่อนกินหลายโตแล้ว <laughs> อืม ต้นน้ำตำบ่อยๆค่ะคล่องคอดีมากค่ะแม่ อืม ปังแห้งแม่เจียวเอ้ย สุดอยู่เนี่ย พอตู้แม่ตู้พอเอาไม่เอา ลุงปานะอ่ะ <laughs> จับไร จนหามาคนโอ้ อ่า เขาว่าเหมือนติบบ่มีเศร้ามือเนี่ยค่ะบอกก่อนนะคะ ปังเวอร์ ไม่เผื่อนอกรอบด้วย อืม ยังจะกลาง อืม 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 อันฝ่ายผลิตแหม ฝ่ายผลิตอันร่างกายมนุษย์เป็นหยังคือว่ามัน เฮ็ดหม่องอัน แล่นออกของก้างเนี่ยวะยำ อื่นเลยแล้วก็ก้างกับ ก้างกับบ่ต้องลงไป <laughs> จินตนาการ มีหูหูมีหูดังกับเป็นเป็นหูก้างสิไหม ฝ่ายผลิต ฝากถึงฝ่ายผลิตมนุษย์นะคะ กรุณาทำหูก้างด้วย <laughs> เอ้ย ว่าไปทั่วทีบทั่วแดน ให้ย้อนเขาเบิ่งมึงเนาะ อืม หมดดิบอีหลีหมอมา อืม ขนาดรถขมวนนี่เนี่ยเซียว เจ้าเอ้ย อืม หนึ่งตอนนัวๆ ใต้คาง
หายุงกัดลูก ยุงกัดดื้อ
อืม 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 เห็นไหมเนาะ แรกออกใต้ขีดแรกก็ดีอะ มันไม่มีประโยชน์ยังไงเห็นไหม <laughs> เห็นหูเรียกกลางเนาะใต้ขีดแรกเนาะใส่บึ้บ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  มันขีดนะแล้วก็เนี้ยมาตรงเอา <laughs> อืม
เอามาเอาพี่มาเอามาอยู่แล้วพี่
อืม
เร็ว
พอแล้วพี่น้องคะ มาตีบแล้ว ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะขอบพระคุณหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเวียนบ๊ายบายแล้วลูก
บ๊ายบาย
อ้วนอ้วนอ้วนน่ะอ้วน
มีการส่งจูบพอ
หัก อ้วนมีการเป่าต้องสีพร้อม เห็นบ่